มันกลัวที่ไหนอ่ะ ดูสิ ไอ้พวกแสลนเนี่ย ดีนะเนี่ย ปิดประตูไว้ก่อน ดูความ ดูความอวดเก่งมัน โอ้ย หมาก็ไม่ยอมค่ะ เขาหมั่นไส้ มันมายั่วเขา คิดว่าตัวเองแน่ ตัวเองเก่ง แม้ดูสิ ดูสิ เขาต้องหมั่นไส้มานานละ มานี่เลย ไอ้กิ๊บ กิ๊บมา โอ้โอ กิ๊บกิ๊บ ไปไหนอะ ดูสิ อยากกลับบ้านละ แต่หมาก็ไม่ให้เข้า มาสิ มาสิ กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ โอ้โห โอ้โห มันไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว มันฟ้องอีกต่างหาก ไม่ต้องมาฟ้องเลย อันนี้ก็ตัวนำ เราจะมาดูกันค่ะว่ามันจะนานแค่ไหนมันจะเงียบ เอาให้น้องๆเป็นสายไหม โอ้โห ดูสิ เผื่อเขาจะชินกัน <laughs> ตกใจ อันตรายเหมือนกันนะคะ อย่าให้เขาโดนหมาโฮกใส่อย่างนี้บ่อยๆนะคะ นี่เป็นหมาพุดเดิ้ลเนาะ มันก็เลยไม่เท่าไหร่ มีห่านหลายตัวตายนะคะ เพราะหมาเนี่ยแหละ หมานี่ขู่ใส่แรงๆแล้วแบบหัวใจวายตาย ช่วงนี้ก็เลยต้องแบบ ให้เขาอยู่แบบ ให้เขาชินกันก่อน กันพลาด ค่าตัวแพง หมาก็รัก แต่หมาก็ชังมัน โอ้ย กลัวที่ไหนอ่ะ มันกลัวที่ไหนอ่ะ ใช่ไหม กลัวที่ไหน ไม่ต้องมาฟ้องเลย ไม่ต้องมาฟ้องเลย นั่งคุยกันอยู่นี่แหละ นั่งคุยกันดีๆอยู่ตรงนี้แหละ ทำไมล่ะ ก็มันไม่ให้เข้าบ้านอ่ะ ก็เขาไม่ให้หนูเข้าบ้านอ่ะ หนูจะทำไงล่ะ รอก่อน ไอ้อ้วนพวกนี้ก็ต้องรอเห็นไหม อ่า พาน้องไปที่อื่นก่อน กลัวทำไมเนี่ย หืม อร่อยใช่ไหม เก็บเศษหญ้าเศษผักกินเข้าไป อย่านะ โอ้โห มันจะรู้จักต้นทูนไหม ต้นทูนอยู่นู่นแล้วค่ะ โอ้โห เล็งแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่อยากให้รู้จักนะ หมดแน่ๆ ไอ้แก๊งเนี่ย เจอต้นทูนแล้วหมดแน่ๆ ไปไหนอะกิ๊บ ไอ้กิ๊บไปไหนอะ ไอ้กิ๊บมานี่เร็ว กิ๊บกิ๊บ มามามาเร็ว มามามา มาทางนี้เด็กๆ มาเถอะ มาลูก เก่งเก่งเก่ง แต่นั่งคุยกันอยู่นี่เด็กๆ เออ นั่งคุยกัน พอละ เดี๋ยวเรารอก่อน อืม อยู่สงบสงบนี่ ให้หมาเขาคุ้นพวกเราก่อนนะ ง่วงหรือยังเนี่ย อืม มันเดือนกว่านะคะเนี่ย ตัวมันใหญ่จริงแฮะ พี่มันนี่สองเดือนแล้วมั้ง ห่านจีนนี่น่าจะสองเดือนได้แล้วค่ะ น่าจะสองเดือนกว่าๆด้วยซ้ำ น้องมันโตกว่าพี่มันละ นี่แหละค่ะ ความแตกต่างระหว่างห่านจีนระหว่าง ห่านจีนกับโทเลา โอ้ย ทำอะไรกันน่ะ จะวิ่งได้ไหมเนี่ยพวกนี้เนี่ยฮะ ตูดบานขนาดนี้ กีบ กีบกีบ อากาศเย็นแล้วค่ะ ไปปล่อยให้เขาเดินเล่นแถวนี้ก่อน เดี๋ยวก็ต้องระวังเจ้าหมาพวกนี้ด้วย ยังไว้ใจไม่ได้ ใช่ไม่ไว้ใจหมานะคะ ไม่ไว้ใจห่าน เพราะว่า มันอวดเก่ง นิสัยร้อยๆ มาอีกละ มาอีกละ มันจะมาหาเรื่องอีกละ ดูละ ดูจากอาการขนาดนี้ละ อืม กีบลูก กินหญ้าเข้าไปนะ กินหญ้าก่อน นี่สิไม่ต้องเสียงดัง อีกละอีกละมาอีกละ อุตส่าห์อยู่กันสงบสงบ เชอรี่อีกแล้ว เรามีนางมารมาละใช่ไหม <laughs> อ้าว มาอีกละ ศึกนี้เริ่มขึ้นอีกละ กิ๊บนั่นแหละนอนอยู่เฉยก็พอแล้วอืมมันไปแล้วลูกมันไปละ มันไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้เข้าบ้านแล้วเนาะ อ่ะอีกละอีกละ ไอตัวนำนี่อีกละ ป่ะป่ะพอแล้วนะเดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านกันได้แล้วกลับเข้าบ้านกันได้แล้ว